ขอเดชะพระอาญามิพลเกล้าท่านฤาษีอคีเมคาส่งสารมาบอกว่าได้องค์พระธิดาแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้ารีบไปตามแสงจันทร์มาเร็ว และไม่ต้องบอกให้ใครรู้ล่ะ รวมถึงลูกศรีวิชัยด้วย เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย เราจะไปกันอย่างลับๆ
ทั้ง10ร่างแม้นกายแยก แต่มีจิตเป็นหนึ่ง มีความทรงจำอย่างเดียวกัน
แล้วเราต้องทำยังไงต่อเจ้าคะ
<laughs> อ้าว มาอีกร่างหนึ่งแล้ว <laughs>
ลูกแม่อย่าไป
วงเวท
แล้วแม่จะหนีไปไหนสักหน่อย หนีไปก็มีแต่ป่า
<laughs> กินรีน้อย
เราเป็นกินนารีร่างบางนะ จะตัวล่ายังไงเชื่อ
เจ้าคือไพฑูรย์ใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
แม่ขอกอดเจ้าหน่อยได้ไหม
ถ้าเด็กแม่ไม่ทรงโกโลหรอเพคะ
ไพฑูรย์อย่าหนีไปลูก
ให้ข้าช่วยดึงกลับมาไหมล่ะ
เดี๋ยวหม่อมฉันไปตามลูกเอง ไพฑูรย์ เราดีกันได้ไหมลูก
ไม่ชอบป่ามันสกปรก
แม่น่าอยากพาลูกกลับวังจนใจจะขาด แต่เราต้องนึกถึงส่วนรวม และไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะลูกท่านฤาษีมีวิชาและความรู้ จะสามารถทำให้สิบร่างของลูก เรียนรู้ที่จะควบคุมมันได้ แม่อยากให้พวกเจ้าทุกคนรู้ ว่าแม่รัก และภูมิใจในตัวพวกเจ้าทุกคน แม่อยากให้สิบร่างของลูก เติบโตอย่างเข้มแข็ง ไม่ว่าจะร่างไหน แม่ก็รัก เพราะเจ้าคือลูกของแม่ เมื่อฝึกวิชาสำเร็จแล้ว กลับไปเจอกันที่วังนะลูก
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา คือสาตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาของเพียรไพฑูรย์เพทาย